โอเค เริ่มอัดกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox นะ พืชปะทะ Brainrot นะ ใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็ reroll มาถึง max level แล้ว เดี๋ยวพาดู พาชม แล้วก็กิจกรรมนี้มีอะไรบ้างก็คือ มีส่ง quest พืช ไอตัว Brainrot ใช่ไหม Brainrot ให้ โอ้นีออน Brainrot แล้วก็ทำตามเก็บภารกิจ ทุกครั้งที่เราใส่ฮะ เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้ฮะ ตามข้างล่างนี้ นี่ อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งเลย แล้วก็ตอนนี้ผมได้แล้ว ตอนนี้ได้แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณ เก้าพัน ต่อวินาที แล้วก็ตัวนี้ก็ดีหน่อยฮะ ไอน้ำยาเรียก Brainrot ตัวล็อตไง สีแดงข้างๆ มองอาจจะร้อนหน่อย นี่ไง มันทำให้สวนเรามี Brainrot มาเรื่อยๆฮะ เนี่ย เรื่อยๆเลย แล้วก็ไปดูสวนพืชที่ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ใช่ปะอันนี้ อันนี้คือสวนที่ยังไม่ได้ใส่ ก็จะมาเรื่อยๆ ทีละหนึ่ง ทีละห้า นี่ค่อยๆมา นี่ไปดูสวนเราแล้วใส่ไป ใส่ไปสองอันละ <laughs> เยอะโคตรเยอะเลย แล้วก็การอัปเดตรอบนี้ก็ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ พืชมัน เนี่ย มันไม่เหมือนซีซั่นแรกๆอะแบบผิวไหวแบบสายน้ำ เดี๋ยว มันบอกว่า Game Optimize Active มีบางฟีเจอร์ ปรับลดลง น่าจะอันนี้นะ น่าจะปรับพืชให้ลดลง อืม ก็น่าจะเท่านี้ แล้วก็มีตัวอะไรอัปเดตมั่ง ถ้ามาได้ทำกิจกรรมก็ตัวนี้ปิดท้ายฮะ น่าจะตัวเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะถอยก่อน สามหมื่นสอง ตอนนี้ก็ วินาทีละล้านฮะ วินาทีละล้าน ก็ตอนนี้ก็เนี่ยกดกดจนแม็กละ เลเวลหก แล้วก็เมลอตตัวนี้ก็จะมาเรื่อยๆ นี่ ซีซั่นแรกเป็นมังกร โอเค น่าจะเท่านี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็แค่ปลูกพืชตีไปเรื่อยๆ มีไข่ เอาไข่ไหม แต่ความรู้สึกว่าไข่ผมอยากจะเก็บไว้เปิดซีซั่นหน้า ซีซั่นหน้า เนี่ยพวกเนี้ยใช่หมดเลยเนี่ย เก็บไว้ อืม เก็บไว้นี่ ดอกจันไว้ นี่ก็ไข่ เดี๋ยวซีซั่นหน้าเจอกันนะ ไอไม่ใช่ อัปเดตหน้าเจอกัน เดี๋ยวน่าจะเปิดให้ดู แบบน่าจะเปิดแบบเงียบๆนะเพราะว่า ติดติดอย่างเดียว ต้องมีโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กใช้เรียน ไม่อุตส่าห์เก็บเงิน ได้ขนาดนี้แล้ว แต่มันก็ต้องก็ต้องซื้อเพราะว่าไม่ได้ไม่ซื้อไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเท่านี้ไปก่อน เดี๋ยวถ้าว่ามีอัปเดตหน้ากันนี้ เดี๋ยวดูเมล็ดพืชก่อน เมล็ดพืชยังไม่มี เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูของเพื่อนเพื่อนน่าจะไปแล้วอย่างเว้ย เพราะว่าไม่อยากทำยาวเพราะทำยาวไปมันก็ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ สองเจ็ด สิบเก้า อันนี้ก็แลกกับเพื่อนนะครับเพราะว่าเราอยากได้พิซซ่า พิซซ่าเออลืมบอกว่าภารกิจนี้คือถ้าเราส่งครบเราสามารถรีเพิ่มได้ตอนนี้ก็น่าจะรอบที่สองแล้ว รอบแรกก็ได้ไปแล้วตัวนี้ น้ำยาน้ำยาน้ำยานี่หมวดหมู่เครื่องกลเครื่องมือ ตัวนี้กดใช้ทีละครั้งฮะอย่าไปลั่นใช้สองครั้งนะหมดนะ ส่งผลครั้งหนึ่งน่าจะสี่สิบนาทีไหมหรือว่ายี่สิบนาทีนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด อืม เดี๋ยวเราดูบอสได้แหละรอทีเดียว ปรับก่อน โอเค เข้ากระเป๋าเข้ากระเป๋าเข้ากระเป๋า อันไหนไม่ได้ใช้เก็บเข้ากระเป๋าก่อน โอ้เก็บ มาแล้วมาแล้ว แล้วก็มันมีของใหม่อยู่นะ ไหนวะ นี่ไงกุญแจมือ เนี่ยเราทำไงมัน ตึ๊บ อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ล็อกให้กูวะ อ่าเรียบร้อย มี ไม่มาเลยเครื่องบินเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ ไอเราเครื่องขายด้วยสิ อืมโอเค รอแป๊บ รอแป๊บ พิสเมติก บอกก่อน เฮ้ยมาแต่หัน ห่านมารัวๆเลย โอเคมาละ มามาได้แล้ว ส่งไป บอมบานิโคโคเล พญาจระเข้ จระเข้ทิ้งปืน โอเค กดดีโล <laughs> โคตรรวยสุดตาลแล้ว สองแปด เงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อหมดแล้ว เดี๋ยวเปิดอีกสักแป๊บ เปิดรับ โอเค โทรเล่โทรละ เต็มเต็มเต็ม เราจะขายหมดเลยเพราะว่า เดี๋ยวเปิดแป๊บหนึ่งแล้วกัน เหลือสิบเอ็ดนาที เปิดเปิดให้เผื่อรอบหน้าไปส่งภารกิจได้ โอเค เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวมาส่องคนอื่นก่อนว่า มันเฟ้อหรือยัง เนี่ยมันก็จะตีไป ตึ๊บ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  โอเคน่าจะพอไหม โอเคเยอะละ จะปิดก่อน ขาตัวน็อต ก็อตลี่ก็อตลี่ อย่างแรง สองแสนเลยเหรอ โอ้ยสองหมื่นห้า โอเคเดี๋ยวไปส่องนี่ก่อน ไปส่องบุคคลอื่นก่อนแป๊บหนึ่ง ไปส่องแบบเซิร์ฟอื่นว่า มันมีเยอะไหม อะไรอย่างงี้ โอ้ย โอเคเราไปส่อง อันนี้เพิ่งเลเวลสามน่าจะเพิ่งมาเล่นนะ อันนี้ก็แม็กเทีย พิงกี้ <laughs> อ้าวไอสัตว์ออก เฮ้ยให้กูมาดูอ๋อรีแคป โหเขาไม่ให้ดู โถ ขอดูหน่อยก็ไม่ได้ โอเคเงินก็ยังไม่เฟ้อเท่าไหร่ แต่ข้อเสียนี่คือ เวลาบอสมาเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ รู้แต่เสียง ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่เอา ไปต่อเนื่องทิ้งไป ไปดูทำไมเพื่อนมันปิดอ่ะไม่ให้ดู จะมาสอดแนมสักหน่อย อ่าโดดแล้วโดดแล้ว อืมสามเจ็ดเฮ้ยสามเจ็ดเลยเหรอ อ๋อ โอเคน่าจะทีนี้เดี๋ยวโอเคกลับเซิร์ฟเรา กลับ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  กลับไปหาเพื่อน เพราะว่า คนมาเล่นเยอะนะตอนอัปเดต อัปเดตคนเล่นเยอะมากประมาณแปดล้าน ก็กำลังมาเกมกำลังมา เอ๊ะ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 อะไรอะไรเมื่อกี้เห็นคำว่ามะม่วง ไม่มาสักที โอเคเดี๋ยวรอบนี้ก็จะไปพักละ เจอเพื่อนตอนกลางคืน เอาจริงดีพิซซ่าไม่ออกเลย ตัวพิซซ่า โอ้เก้าแปด เก็บไว้ยังไม่ได้ใช้ โอเค โอเค คลิปนี้น่าจะเท่านี้แหละ ไม่มีแล้วแหละสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวซื้อนี่ก่อน ดูก่อน มีอะไรน่าซื้อ อ้าแตงโมกินข้าวไปเลยจุ๊บจุ๊บ